สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกหอมและกระเทียมนะคะโดยไม่ต้องรดน้ำรดราดน้ำเลยนะคะก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะหรือว่า บางทีเราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะผักพวกนี้เราไม่ได้ใช้เยอะเราใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะหรือเราจะเอาไปใช้ในการปักชำต่อก็ได้นะคะวันนี้ครูทิมจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการทำนะคะไปดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีขวดพลาสติกนะคะเพื่อน ขวดน้ำเรานี่แหละนะคะ แล้วก็มีเนาะคัตเตอร์ กรรไกรนะคะมีดนะอุปกรณ์ง่ายๆนะคะที่อยู่ในครัวนะคะแล้วก็หอมกับกระเทียมนะคะ ที่เราจะเอามา ปลูกนะคะหรือเพาะนะคะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการทำเลยนะคะขวดน้ำนะคะเพื่อน ขวดน้ำก็เพื่อนๆใช้คัตเตอร์นะคะ คัตเตอร์ตัดนะคะ ตัดง่ายๆเลยนะคะก็เอาสักประมาณนี้แหละนะคะ ตัดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็ตัดออกนะคะเพื่อน หรือไม่ตัดก็ได้นะคะบางคนก็จะตัดตรงนี้นะคะแต่ว่าครูทีมไม่ตัดนะคะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ ปุ๊บ ได้ละ1อันนะคะ อันนี้ครูทีม ตัดไว้แล้วนะคะตัดไปแล้วแล้วก็ใส่น้ำไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนดูเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ครูทีมทำไว้3อันเนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ กรรไกรก็เอามาเผื่อเราได้ซ่อมได้อะไรนะคะเพราะบางทีเรา หย่อน พืชผักเราลงไปแล้วนะคะเขาอาจจะลึกเกินไปแล้วก็ตัดแต่งขึ้นมานะคะ มาดูวิธีการเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะก็ กระเทียมเนี่ยครูทับทิมจะใช้ทั้งหัวเลยนะคะ ใช้ทั้งหัวเลยนะคะก็ซ่อม เอา เปลือกเขาออกนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้ทั้งหัวบางคนก็จะ ใช้ที่เป็นซีกเป็นซีกนะคะเหมือนเราปลูกในดินนะคะแต่อันนี้ครูทิมจะใช้ทั้งหัวเลย ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปแบ่งปลูกใส่ดินก็ค่อยแบ่งไปนะคะ เราทำแบบนี้มันจะง่ายกว่า นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะให้ตรงที่ จะเป็นรากเขาเนี่ยนะคะโดนน้ำนะคะก็กะว่า น้ำมันโดนนะคะเพื่อน นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีรากเองนะคะ รากเขาก็จะงอกเองเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปใส่ อะไรนะคะบางคนก็ใส่น้ำยาเร่งรากใส่อะไรถ้าเราใส่มันจะเน่านะคะเพื่อน อย่าเพิ่งใส่ให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยจะเติมสารอาหารอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะเพราะรากเขาก็จะไปกินสารอาหารนะคะเห็นไหมคะ ถ้ามันลึกเกินไปนะคะเพื่อนก็ใช้กรรไกรตัดได้นะคะ เวลาเราจะขยับ หัวของกระเทียมนี่จะได้ง่ายนะคะมันจะไม่โดนมือนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะครูทิมจะทำได้2อันเพื่อนดู2อันนะคะ เอาเปลือกเขาออกด้วยนะคะเปลือกกระเทียมนะคะ ปอกเปลือกเขาออกนะคะ ก็เป็นการช่วยเขาเวลาเขาจะงอกนะคะ ใบเขาจะงอกนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำมันยัง ไม่ถึงตรงที่รากมันจะงอกเพื่อนก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ ให้เขาโดนน้ำนะคะ ในส่วนของต้นหอมนะคะต้นหอมก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนก็เอารากเก่าเขาออกเลยนะคะ จะให้ดีก็ใช้หัวใหญ่ๆนะคะเพื่อน แต่อันนี้ครูทิมมีหัวเล็กนะก็เอาหัวเล็กๆมาให้เพื่อนดูนะคะ แค่นี้เองนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ20 กว่าวันนั้นเพื่อนเดี๋ยวเขารากเขาก็งอกแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราใส่เข้าไปเลยนะคะ อย่าให้เขาจมน้ำเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าโดนน้ำเยอะเกินไปเขาก็จะเน่านะเพื่อนนะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น ต้นกระเทียมแล้วก็ต้นหอมนะคะที่ครูทับทิมได้ เพาะชำไว้นะคะเลี้ยงไว้นะคะเดี๋ยวจะเอารากให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่รากเขางอกเยอะเลยนะคะแล้วก็น้ำก็ขวดนี้ครูทิมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็จะเป็นเขียวๆนะคะนี้หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ค่อยทยอยมาดูน้ำเพราะว่าน้ำเขาจะลดไวมากเลยเพราะว่ารากเขาเยอะเขาจะกินน้ำเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่อน นี่นะคะก็ ถ้าเราจะปลูกแค่ไว้รับประทานนะคะ ที่บ้านที่มีพื้นที่จำกัด เช่นคอนโด เช่นอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าห้องเช่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเป็น ใช้กินใบได้นะคะ ก็คือเป็นกระเทียมที่ใช้กินใบนะคะ เช่นครูทับทิมก็จะชอบ เด็ดนะคะ มาใส่ส้มตำกินกับส้มตำนี่อร่อยเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะคะเพื่อนนะคะ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้นะคะเพื่อนก็แค่แกะ นะคะ แกะออกนะคะ แล้วก็ไปปลูกในดินก็ได้นะคะ หรือจะไปปลูกในกล่องโฟมหรือในน้ำหรือระบบไฮโดรโปนิกในน้ำนิ่งอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ารากเขางอกเยอะแล้วนะคะ หรือจะ เอาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมนะคะเพื่อน หัวหอมก็รับประทานได้แล้วเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คือผักพวกนี้เราเป็นผักที่เราไม่ได้ใช้เยอะเนาะ บางทีก็เป็นแค่เครื่องเคียงนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ ก็สามารถตัด ไปรับประทานได้ เดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่ขึ้นมาให้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้กำลังงอกนะคะเพื่อนกำลังสวยเลยนะคะ ก็ ทีนี้ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะ ใส่ปุ๋ยน้ำก็ใส่ได้เลยนะคะ เช่นครูอันนี้เห็นไหมคะ ต้นเล็กก็รากเขากำลังงอก อันนี้ครูทับทิมเพาะทีหลังเพื่อนของต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่นี่ประมาณ25 วันละ อันนี้ประมาณ 10 วันนะคะ ประมาณ 10 วันเขาก็จะงอกแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือ อย่าตากแดด อย่าตั้งในที่แดดมากเกินไปนะคะครูทีมมีโรงเรือนนะคะ ก็ตั้งไว้ที่โรงเรือน แล้วก็คอยดูแลนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้แล้วนะคะ เพราะว่ารากเขาจะมีแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่ม หาอาหารรับประทานนะครูทีมก็จะเอาน้ำตรงนี้เปลี่ยนออกนะคะ ให้เป็นน้ำใสๆแล้วก็ใส่น้ำปุ๋ยให้เขานะคะ โอเคนะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ